สวัสดีค่ะ วันนี้เล่าสู่กันฟังกับสุขภาพสนทนา มีเรื่องของการดื่มน้ำมาฝากกับท่านผู้ฟังนะคะ ดื่มน้ำยังไงให้ดีต่อร่างกาย วิธีการดื่มน้ำที่ดีต่อร่างกาย ควรดื่มเวลาไหน น้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในร่างกาย เพราะร่างกายมีน้ำเป็นส่วนประกอบกว่าร้อยละเจ็ดสิบ และยังเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ในร่างกาย ช่วยในการนำของเสียออกจากร่างกาย ช่วยลำเลียงอาหารที่ย่อยแล้วไปยังส่วนต่างๆ และช่วยในการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย เพราะฉะนั้นการดื่มน้ำเป็นวิธีการสำคัญที่จำเป็นต้องทำ หน้าที่ของน้ำที่มีอยู่ในร่างกาย ร่างกายของคนเรามีส่วนประกอบของน้ำซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญ โดยน้ำมีหน้าที่หลายอย่าง ดังนี้ หนึ่ง เป็นองค์ประกอบส่วนใหญ่ของเซลล์ทั่วร่างกาย สอง เป็นส่วนประกอบของเลือด น้ำเหลือง น้ำดี น้ำย่อยอาหาร เหงื่อ ปัสสาวะ และน้ำทั่วร่างกาย สาม ทำหน้าที่ละลายอาหารที่ย่อยแล้ว และแพร่ผ่านผนังหลอดเลือดที่ลำไส้เล็กเข้าสู่กระแสเลือด สี่ ทำหน้าที่เป็นตัวกลางนำอาหารและออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ นำของเสียออกจากร่างกายผ่านทางอวัยวะ เช่น ปอด ผิวหนัง ไต ห้า ช่วยหล่อลื่นอวัยวะต่างๆ ให้มีการเคลื่อนไหวได้ดี และทำงานได้ตามปกติ เช่น น้ำในข้อต่อ ช่องท้อง ช่องปอด หก ทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายให้คงที่ตลอดเวลา รวมทั้งทำให้ร่างกายสดชื่น ทำไมต้องดื่มน้ำให้ครบ แปด แก้ว เนื่องจากในร่างกายของคนเรา มีน้ำอยู่ในร่างกายประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบ และในแต่ละวันร่างกายต้องสูญเสียน้ำประมาณวันละ สอง ลิตร ซึ่งขับออกมาทางปัสสาวะ เหงื่อ หรือลมหายใจ ปริมาณมากน้อยขึ้นอยู่กับกิจกรรมที่ทำ ช่วงอายุ และน้ำหนักของแต่ละบุคคล ดังนั้นเราจึงต้องดื่มน้ำเพื่อชดเชยน้ำที่สูญเสียไปทุกวันอย่างน้อยวันละ สอง ลิตร ร่างกายอาจมีการสูญเสียน้ำมากกว่าปกติได้ หากมีการสูญเสียน้ำทางอื่น เช่น ท้องเสีย อากาศร้อนมาก จนมีการระเหยน้ำทางลมหายใจ และเสียเหงื่อมากขึ้น สำหรับผู้มีโรคประจำตัวบางชนิด อาจต้องมีการจำกัดน้ำ เนื่องจากร่างกายขับน้ำส่วนเกินได้น้อย เช่นกลุ่มผู้ป่วยโรคไต โรคหัวใจ ผู้มีโรคประจำตัวควรปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณการบริโภคน้ำที่เหมาะสมกับตนเอง หากดื่มมากหรือน้อยเกินไป ก็จะส่งผลต่อร่างกายได้ เมื่อร่างกายขาดน้ำ การทำงานของระบบอวัยวะจะติดขัด เมื่อร่างกายได้รับน้ำมากเกินไป จนเกิดภาวะน้ำเป็นพิษ เกิดการเสียสมดุลระหว่างน้ำในเซลล์และนอกเซลล์ ทำให้ความเข้มข้นของเลือดลดลง ร่างกายต้องขับแร่ธาตุบางชนิดออกจากเซลล์ เพื่อปรับสมดุลของน้ำ อีกทั้งยังขัดความสมดุลของแร่ธาตุชนิดนั้นแทน ส่งผลให้เกิดความผิดปกติขึ้นในกระบวนการทำงานของเซลล์ ซึ่งอาจรุนแรงถึงขั้นทำให้เสียชีวิตได้ วิธีการดื่มน้ำให้ดีต่อร่างกาย และเพียงพอในแต่ละวัน ควรดื่มน้ำเปล่าในปริมาณที่เหมาะสม เพื่อทดแทนน้ำที่ร่างกายสูญเสียไป โดยมาตรฐานการดื่มน้ำวันละ แปด แก้ว ก็เพียงพอต่อการทำงานของร่างกายของบุคคลทั่วไป แต่ความจริงแล้วยังมีปัจจัยอื่นร่วมด้วย เช่น กิจกรรมที่เราทำในแต่ละวัน เพศ อายุ โรคประจำตัว ความร้อนในสิ่งแวดล้อม ซึ่งมีส่วนกำหนดความเหมาะสมต่อการดื่มน้ำในแต่ละวันด้วยเช่นกัน การดื่มน้ำที่ดีช่วยลดการเกิดนิ่วได้จริงหรือ น้ำดื่มที่สะอาดจะช่วยลดการเกิดนิ่วชนิดออกซาเลตในไต บรรเทาอาการอักเสบของทางเดินปัสสาวะ ลดอาการท้องผูก น้ำสะอาดจะเร่งการขับสารพิษและของเสียออกไป เมื่อดื่มน้ำที่เพียงพอต่อร่างกาย น้ำจะไปช่วยหล่อลื่นข้อกระดูกต่างๆ ลดอาการปวดข้อ ปวดหลัง และปวดเอว นอกจากนี้การดื่มน้ำสามารถรักษาความสะอาดช่องปากป้องกันนิ่วน้ำลายได้อีกด้วย
วิธีเลือกน้ำดื่มที่สะอาดปลอดภัยต่อร่างกาย น้ำดื่มในปัจจุบันมีหลากหลายแบบ จึงควรเลือกน้ำดื่มที่ผลิตจากบริษัทที่มีมาตรฐาน มีฉลากติดที่ขวด และมีสัญลักษณ์ดังนี้ หนึ่ง สัญลักษณ์และหมายเลข อย. สอง สัญลักษณ์ Good Manufacturing Practice หรือที่มีอักษรย่อ จี เอ็ม พี สาม ตรามาตรฐาน Hazard Analysis and Critical Points หรือที่มีอักษรย่อ เอช เอ เอ ซี ซี พี ซึ่งเป็นมาตรฐานระดับสากล ดื่มน้ำชนิดอื่น ทดแทนน้ำในร่างกายได้หรือไม่ เครื่องดื่มชนิดอื่น เช่น น้ำอัดลม ชา กาแฟ เหล้า เบียร์ จะทำให้เกิดการขับน้ำออกจากร่างกายมากยิ่งขึ้น เพราะคาเฟอีนจะกระตุ้นการขับปัสสาวะ ทำให้ร่างกายสูญเสียน้ำมากขึ้น และน้ำตาลที่เป็นส่วนผสมในเครื่องดื่มเหล่านี้ เป็นสาเหตุของระดับน้ำตาลในเลือดสูง อาจนำไปสู่โรคเบาหวานได้ ในผู้ป่วยเบาหวานที่ระดับน้ำตาลในเลือดสูงมาก จะมีปัญหาการขับปัสสาวะมากกว่าปกติได้ ผู้ป่วยด้วยภาวะต่างๆ เช่น ข้อเข่าเสื่อม กลั้นปัสสาวะไม่ได้ สมองเสื่อม มีความลำบากในการลุกเข้าห้องน้ำ ทำให้ไม่อยากดื่มน้ำ ผู้ป่วยกลุ่มนี้ควรดื่มน้ำตามปกติ โดยอาจจัดเวลาดื่มน้ำเน้นในช่วงเวลากลางวัน และจัดสถานที่ปัสสาวะให้สะดวกมากขึ้น น้ำแบบไหนสะอาดปลอดภัยทำให้สุขภาพดี หนึ่ง เลือกน้ำดื่มที่ใส ไม่มีสี ไม่ขุ่น ไม่มีรส และไม่มีกลิ่น สอง เลือกน้ำที่บรรจุภัณฑ์มีฝาปิดสนิท สาม ดื่มน้ำแต่พอดี ประมาณ สอง ลิตร หรือดื่มน้ำวันละ แปด แก้วต่อวัน สำหรับบุคคลทั่วไป ผู้ที่มีโรคไต โรคหัวใจ หรือมีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์ผู้ดูแลถึงปริมาณการบริโภคน้ำที่เหมาะสมกับตนเอง สี่ เลือกน้ำดื่มที่ผ่านการรับรองมาตรฐานจากกรมอนามัย มีเครื่องหมายอย.หรือการรับรองมาตรฐานจาก เอ็น เอฟ เอส ความเชื่อเรื่องน้ำดื่ม แบบไหนผิด แบบไหนถูก ดื่มน้ำ อาร์ โอ ดีต่อสุขภาพ น้ำ อาร์ โอ เป็นน้ำที่มีการกรองเอาเกลือแร่ส่วนเกินออกไปจนหมด และเอาพวกแบคทีเรียออกไป ซึ่งวิธีการกรองอื่นๆ ก็เอาแบคทีเรียออกไปอยู่แล้ว แต่น้ำ อาร์ โอ เอาเกลือแร่ออกไปจนหมด ซึ่งทำให้การที่กินน้ำปกติจะต้องได้รับแคลเซียม และแมกนีเซียมในปริมาณหนึ่ง แต่น้ำ อาร์ โอ จะกรองแร่ธาตุส่วนนี้จนหมด ทำให้การดื่มน้ำ อาร์ โอ ในระยะยาว อาจทำให้ขาดเกลือแร่บางอย่างได้ ดื่มน้ำด่างช่วยป้องกันโรคมะเร็ง น้ำด่างไม่ช่วยในการป้องกันโรคมะเร็ง เนื่องจากเป็นน้ำที่เติมเกลือแร่บางอย่างเข้าไป ทำให้ค่าความเป็นด่างสูงขึ้นเท่านั้น ผู้มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับโรคไต หรือภาวะเกลือแร่ผิดปกติ ควรปรึกษาแพทย์ก่อนพิจารณาดื่มน้ำด่างเสมอ น้ำมนต์ดื่มได้ไม่อันตราย ขึ้นอยู่กับว่าน้ำมนต์ที่ได้มานั้นทำมาอย่างไร เช่น น้ำมนต์บางที่อาจจะเป็นน้ำที่ทำความสะอาดและกรองมาแบบปกติ หรือน้ำดื่มบรรจุขวดมาตรฐานที่มีขายทั่วไป เพียงแค่นำมาตั้งและสวดมนต์ตามความเชื่อ สามารถดื่มได้ตามปกติ ต่างจากบางที่ที่ผลิตน้ำมนต์จากน้ำที่ผุดขึ้นมาจากบ่อดิน หรือมีการหยดสารแปลกปลอมลงไป เช่น เทียน ธูป ทำให้น้ำมีสารปนเปื้อนสารเคมี ฝุ่นผง และเชื้อโรค เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรนำไปดื่ม สารปนเปื้อนที่มากับน้ำไม่สะอาด มีอะไรบ้าง เหล็ก หากได้รับเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมาก จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพหลายทาง เช่น ระคายเคืองทางเดินอาหาร ในรายที่รุนแรง มีภาวะเลือดเป็นกรด หลอดเลือดขยายตัว ทำให้ความดันเลือดลดลง การสะสมธาตุเหล็กเกินในระยะยาว ส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บของตับได้ ปรอท เมื่อร่างกายมีปรอทสะสมอยู่ในปริมาณมาก จะทำให้เกิดอาการปวดท้อง ท้องเสีย หรือส่งผลร้ายแรงต่อระบบประสาท เช่น ทำให้ตาพร่ามัว มองไม่ชัด ส่งผลต่อระบบประสาทด้านอารมณ์และความจำ มีภาวะสมองเสื่อมได้ แมงกานีสอาจปนเปื้อนมากับน้ำดื่มที่ไม่ได้มาตรฐาน ส่งผลให้มีอาการปวดศีรษะ ระคายเคืองทางเดินอาหารในระยะยาว ส่งผลต่อการบาดเจ็บของเซลล์สมองได้ ทองแดง หากร่างกายมีทองแดงสะสมเกินกว่า ร้อย มิลลิกรัม จะส่งผลให้ระคายเคืองทางเดินอาหาร อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร อาเจียน ในรายที่รุนแรงอาจมีเม็ดเลือดแดงแตก และส่งผลต่อการทำงานของตับได้ เชื้อโรคที่ปนเปื้อนมากับน้ำไม่สะอาด โดยเฉพาะเชื้อโคลิฟอร์มแบคทีเรีย เช่น เชื้ออีโคไล ซิโตรแบคเตอร์ เคลบซิเอลลา หากมีเชื้อโรคเหล่านี้อาจส่งผลให้เกิดการติดเชื้อ ทำให้มีไข้ ปวดท้อง ท้องเสีย การฆ่าเชื้อโรคกลุ่มนี้สามารถทำได้โดยกระบวนการฆ่าเชื้อ เช่น การต้มน้ำ กระบวนการพาสเจอไรส์ หรือผ่านระบบกรองน้ำที่มีระบบฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพ แม้ว่าน้ำเปล่าจะมีข้อดี แต่มีคนจำนวนไม่น้อยที่ไม่ชอบดื่มน้ำเปล่า เพราะไม่ชอบรสชาติที่จืดชืด โดยหันไปดื่มน้ำชนิดอื่นที่มีรสชาติหวานอร่อยแทน เช่น น้ำอัดลม ชานมไข่มุก ชา กาแฟ น้ำผลไม้ น้ำหวาน แต่เพื่อสุขภาพที่ดี การดื่มน้ำเปล่าให้เป็นนิสัย จะเป็นหนึ่งตัวช่วยที่ทำให้ร่างกายคุณดีขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จากคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสาระดีๆ กับช่องเล่าสู่กันฟังไว้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า